ถ่ายคลิปไง ถ่ายคลิปให้ลูกค้าเวลาลูกค้าใช้เครื่องแบบนี้ก็จะได้มีคลิปดู
ดูนะ กรณีเราพ่วงลักษณะนี้เนาะ หนึ่งต้องจัดระเบียบเรื่องสายพานระยะ ความสูงสูงต่ำให้ได้ ระหว่างศูนย์กลางตัวนี้กับศูนย์กลางตัวโน้นดูว่ามันพอดีกันไหม มันตรงไหมแล้วรอบสายพานต้องเอาร่องเล็กเป็นหลัก ร่องเล็กเป็นหลักแล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ด้านนอก ให้ตรงไว้พยายามให้ตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนฝั่งนี้เบียดนิดหนึ่งได้เพราะมันมีตัวนี้กั้นมันไม่ตก เนาะ นี่ก็ตั้ง <coughs> ต่อไปก็ตั้งหลัก เรื่องการปักเสา ปักเสาเอาให้แม่นยำ อย่าให้มันกระดุกกระดิกได้นะพี่เนาะ
ปูนก็ก่อ
นะพี่เนาะ
แล้วก็เอาเหล็กไปเสียบแล้วก็
ตั้งเครื่องให้แม่น ทุกอย่างให้แม่น แล้วรอบต่อไปเราก็มาดูว่ามีชิ้นส่วนที่อยู่ในนี้ไหม ถ้ามีชิ้นส่วนอยู่นี้เราก็ปรับถอยลูกกลิ้งก่อน ปรับถอยลูกกลิ้งให้เบาก่อน พอให้เบาเสร็จปุ๊บเราค่อยสตาร์ทเครื่องแล้วก็ไล่ลูกกลิ้งไปเรื่อยๆ ถ้าทุกอย่างเป๊ะแล้วนะ พี่ก็ค่อยๆปล่อยไปเรื่อยเอาแค่พอถึงหน้าแว่น เอาแค่หมุนแล้วเราเบรกนี้มันเบรกไม่อยู่ก็ใช้งานได้ ตืดตืดตืด ครับไม่มีอะไรหลักการมันมีแค่นี้ แล้วก็พอได้ที่แล้ว ล็อก ตัวเมีย ล็อกตัวเมียให้แน่น ตอนนี้เราทำไปปุ๊บจน สังเกตว่าตอนที่เราไม่มีวัสดุเนี่ย มันจะสตาร์ทได้ไม่หนักเรา แต่พอมีวัสดุครับปุ๊บมันเริ่มหนักเริ่มหนักเริ่มหนัก ครับผม ยังไงก็แล้วแต่ก็ดูจังหวะเอานะว่ามันเป็นยังไงหน้างานเป็นจริงเป็นยังไง ก็ประมาณนี้เนาะ หนึ่งสำคัญ หลัก เอาให้แม่นยำอย่าให้กระดิกได้ที่เรากระดิกทุกครั้งสังเกตไหมมันกระโดด กระโดดทั้งเครื่องกระโดดทั้งตัวนู้น ครับ ต้องรอ
กระโดดปุ๊บสายพานหลุด
พี่จะเอาตรงไหนที่แม่นยำพี่เอาตรงนั้นเลย แล้วก็หาปักให้แน่น ปักเสาให้แน่น
แล้วต้องล้างรู
ถ้ามันเคลียกมันก็หลุดเหมือนเดิม เนาะ
ต้องล้างดูไหม
ถ้าทำงานเสร็จแล้ววิธีการล้างรูทำความสะอาดหลังการใช้งานนะพี่เนาะ เดี๋ยวเราจะช่วยจนสะอาดแล้วเราก็เอามาล้างรูให้สะอาด ก่อน เนาะ
ใช้อะไรละล้าง
ใช้รำก็ได้ใช้แกลบก็ได้
ดำหยาบใช่ไหม
ตอนนี้พี่ก็มีแกลบ เดี๋ยวแกลบก็ได้เนาะ แล้วช่วยก่อนช่วยพี่ตั้งอีกรอบหนึ่ง